ฟาดจมๆ 2 ปีชีวิตนายกรัฐมนตรีฮุนมาแนต ปัญหารุมเร้าจนแทบไม่เหลือซากสมญา Prince Charming คุยกันเรื่องสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาแนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เหลือเชื่อจริงๆ กับ 2 ปีที่ผ่านมา ฉลองตำแหน่งด้วยการเดินทางไปปักกิ่ง ร่วมประชุมยิ่งใหญ่กับ One Belt Initiative หรือ BRI โครงการหนึ่งเข็มขัดหนึ่งเส้นทาง
គំនិតផ្ទុះចាប់ផ្ដើមខ្សែក្រវាត់មួយ
จาก BRI สมเด็จหนุ่มยังบินไปประชุมกลุ่มประเทศอาหรับ แต่เพียง 1 ปีผ่านไปเท่านั้น ทายาทประธานพรรคกัมพูชาที่ปกครองเขมรมาร่วม 4 ทศวรรษ ก็ถึงกาลอวสานเมื่อถูกบิดาตนเองยึดอำนาจเงียบ โดยการแต่งตั้งตนเองเป็นประธานรัฐสภา ใช้ทำเนียบจำกามอนเก่าอันโอ่อ่าสมัยสีหนุราชเป็นที่ทำการพบปะผู้นำทั่วโลกที่มาเยือนกัมพูชา และแต่งตั้งรมว.ต่างประเทศคู่ใจ นายปรักสุคน ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนครม.ฮุนมาแนต ดำเนินนโยบายไม่ต่างรัฐพันลึกที่มีบิดานายกหนุ่มเป็นนายกตัวจริงที่ไม่ใช่นายกเงาเหมือนปีแรกที่ฮุนมาแนตขึ้นมาดำรงตำแหน่งอีกต่อไป ซึ่งดูเหมือนว่าการยึดอำนาจเงียบนี้จะไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนในประเทศหรือต่างประเทศให้ความสนใจต่อเรื่องนี้ ดังเป็นที่รู้กันดีว่าใครคือนายกรัฐมนตรีของกพช แต่สิ่งที่ทำให้คะแนนนิยมของฮุนมาแนตตกต่ำอย่างน่าใจหายภายในเวลา 2 ปีนั้น คือปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองที่รุมเร้าประเทศ ซึ่งดูจะมาทุกทิศทาง โดยที่ผู้นำหนุ่มกัมพูชาคนนี้ไม่สามารถจะแก้ปัญหาใดๆ ได้เลย สำหรับการเข้ามาเป็นรัฐบาลเงาของบิดา นอกจากจะทำให้คะแนนนิยมของเขาตกต่ำลงแล้ว ยังเหมือนจะสร้างปมปัญหาให้รุมเร้าขึ้นอีก ดูเหมือนมันไม่จริงอีกต่อไป ที่เจ้าชายแห่งตระกูลฮุนผู้ขึ้นมารับตำแหน่งแทนบิดาจะเปลี่ยนแปลงกพช อย่างที่ถูกคาดหวัง ตรงข้ามเขาแทบจะเป็นรัฐบาลเป็ดง่อย ตั้งครม. ยังบลัดในกระทรวงต่างๆ ที่ไม่สามารถผลักดันโครงการรายได้และ GDP ที่ลดทั้งการท่องเที่ยวและส่งออก ภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมที่กำลังถูกเล่นงานจากภาษีโต้ตอบสหรัฐและสหภาพยุโรปในภาษี EBA ที่เชื่อว่าจะตามมาจากสภายุโรป โดยเฉพาะกรณีที่เกิดเหตุการณ์สังหารนายลิมกิมยา อดีตสสพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และสภายุโรปกำลังโหวตความเห็นต่อเรื่องนี้ ดูเหมือนเรื่องดีเล็กน้อยที่เข้ามาคือเม็ดเงินเมกะโปรเจกต์จากภาคเอกชนของจีนในโครงการขุดคลองแม่น้ำโขงลงสู่ทะเลแปซิฟิก 180 กิโลเมตร ฟูนันเตโช ราว 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ไม่มีใครรู้ว่าโปรเจกต์นี้จะไปได้สุดซอยหรือไม่ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้า และเมกะโปรเจกต์เกาะกูดกับประเทศเพื่อนบ้าน กลับกลายเป็นเหมือนปอเสาะปะแอม หวานอมขมกลืนต่อความขัดแย้งปราสาทตาเมือนธมที่ปะทุเป็นระยะ และปัญหาคาราคาซัง MOU 44